ไหลกูแล้ว เฮ้ยกรอกให้ซอมบี้ดูดิ มันจะกรอกได้ปะวะ อมตะอมตะ
ต้องขอสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับผม
รักแพะเขียวตา
Sleeping มันซีนซึ่งตอนนี้เราจะมาสอนทุกคนเล่นเกมนี้แบบออนไลน์นะครับ ซึ่งแรกก็ให้กดคำว่า Play Game เลยนะครับ แล้วกดแคมเปญไปเลยครับ แล้วจะมีคำว่า Join Game เป็นอันที่สามนะครับ ก็กด Join Game ครับ ก็จะขึ้นมาเป็นหน้าแบบนี้นะครับ ก็ให้กดไปเลยนะครับ กดไปเลย ก็จะปรากฏเป็นหน้าแบบนี้นะครับ ก็นี่นะก็จะมีเซิร์ฟของคนของคนอื่นมากมายนะครับ
เฮ้ยพอซอมบี้มาได้แล้ว
ให้ให้คุณได้เข้าไปเล่นกันนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้แหละ เพราะไม่อยากเล่นให้ดูนะ เพราะว่าอะไรอะ มันยาวนะ คลิปนี้ก็แค่มาสอนให้เล่นออนไลน์ได้นั่นเองนะครับ แต่คนที่เล่นได้คุณต้องมีแผ่นหรือซื้อมานะครับ สำหรับคลิปนี้ก็โชคดีแล้วกันนะครับ มาสอนแค่นี้แหละ โชคดีนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับ ถ้าอยากให้สอนทำอะไรอีกสอนเล่นเกมกับใครอีกก็
อ้า
นะก็กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่ง โชคดีครับ